Ford เปิดโรงงานผลิต ฟอร์ด เรนเจอร์ แร็พเตอร์ ในประเทศไทยฐานผลิตที่เดียวในโลก Ford ประเทศไทยเปิดโรงงาน Ford Thailand Manufacturing เอฟ ที เอ็ม ในจังหวัดระยองศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ Ford คุณภาพมาตรฐานระดับโลกต้อนรับกลุ่มลูกค้าและผู้ที่สนใจรถอัด เรนเจอร์ แร็พเตอร์ โรงงาน เอฟ ที เอ็ม มีกำลังการผลิตรถยนต์ปีละมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คันโดยใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำสมัยและการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดโดยมีหุ่นยนต์กว่า สองร้อยเก้าสิบ ตัวในแผนกต่างๆเช่นผลิตโครงสร้างตัวถังรถยนต์พ่นสีและประกอบชิ้นส่วนความพิเศษของโรงงานนี้คือการนำเทคโนโลยีสแกนบ็อกซ์มาใช้ซึ่งเทคโนโลยีนี้มีจุดเด่นในด้านการผลิตรถยนต์หรือการตรวจวัดต่างๆเครื่องสแกนบ็อกซ์นั้นทำงานรวดเร็วกว่าวิธีการตรวจวัดแบบดั้งเดิมถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสามารถสแกนตรวจสอบและรายงานผลได้ครบวงจรเพียงแค่กดปุ่มเดียวนอกจากนี้ยังมีพนักงานที่ชำนาญการที่จะคอยขสบคุมและทดสอบคุณภาพของรถให้ออกมาดีที่สุดโดยจะใช้วิธีการจำลองการใช้งานในสภาพถนนต่างๆเพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุดนอกจากนี้ยังมีการให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจอย่างมีรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างความยั่งยืนในระยะยาววินโคซาริกผู้จัดการโรงงาน เอฟ ที เอ็ม กล่าวว่า Ford มีความมุ่งมั่นผลิตรถยนต์คุณภาพระดับโลกให้กับลูกค้าครั้งนี้นับเป็นโอกาสพิเศษที่เราได้ต้อนรับแฟนๆ Ford Ranger Raptor ให้มีโอกาสได้ชมฐานการผลิตของเราแบบ Exclusive และสัมผัสถึงความตั้งใจในการผลิตรถกระบะออฟโรดสมรรถนะสูงซึ่ง Ford นับว่าเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของไทยด้วยมูลค่าการลงทุนสะสมรวมกว่า สาม สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐหรือราว หนึ่งแสนล้านบาท